ป่าเธอจะอ้าวเจริญธรรมกันเร็วเร็วเร็ว
จะเดินทางค่ะ
อ่าชื่ออะไรผู้ใหญ่ชื่ออะไร จ้า
จะไปไหนกันเหรอ
เดินป่าค่ะ
โอ้
แพนเค้ก
เอาเรียนให้มันเป็นก้อน
อ๋อละลายช็อกโกแลตใช่ไหม
อันไหน
อ้าวเจอนกกี่ตัวแล้วคะ
ไม่มีครับ
อ่า ลิงใช่ไหม ลิงภาษาอังกฤษว่าอะไร โอ้แล้วนกล่ะคะ
เบิร์ด
เบิร์ด แล้วคนล่ะ
วัน
คน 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 คนคนภาษาอังกฤษถ้าเป็นผู้ชายเขาเรียกอะไร
บอลแม่
บอยนี่คือเด็กผู้ชาย แล้วผู้ชายโตแมน อ่า ผู้หญิงคนผู้หญิงเด็กผู้หญิง
โก
ฮะ
โก
เออเก่งมากแล้วผู้หญิงโตแล้วล่ะ
วู
woman เก่งมากตบมือหน่อย นักเรียนว่าไงนักเรียน นักเรียนว่าอะไรภาษาอังกฤษ
สตีเวน
อ่า เก่งมาก
เขากินกระต่าย
อ่าแล้วลูกเสือล่ะเขาเรียกว่าอะไร
บอย
บอยอะไร
บอย
Boy Scout เป็นลูกเสือ วันนี้ลูกเสือออกมาท่องเที่ยวนะคะ ปล่อยจากกรง
ครูรู้ไหมลูกสาวมันมันใช้ปืนแล้วพอคนเดินมา
เด็กๆเป็นลูกเสือแล้วเป็นลูกแมว
ก็ยิงเลย ลูกแมวหน้าแม่
อ่าลูก ลูกแมวเหรอ <laughs> เอาแมวภาษาอังกฤษว่าอะไร
แมว
เก่งมากเลย อ้าวเจอนกบ้างยังเนี่ยครูเห็นตั้งหลายตัวเนี่ย
ไหน
น่าจะเดินจูงจักรยานให้คุณชุมแล้วก็จะถ่ายวิดีโอสะดวก
ไม่ไม่เป็นไร
ดีไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเขาท่านเขาได้
อย่างนี้แหละ เดี๋ยวไม่ธรรมชาติ
<laughs> ใช่ อ่า อดทนอดทนใส่ไว้ใส่ไว้เดี๋ยวหัวร้อน อ่าใครอยากพักดื่มน้ำบ้าง อ่าเดี๋ยวเราหาที่ร่มๆพักดื่มน้ำ เอาที่ป้ายตรงนี้เลยนะป้ายเอาอ่านให้เด็กๆอ่านเอง สะกดสิ ทุกคนไปที่ป้ายแล้วไปสะกดให้ครูฟังไป ไปทุกคนไปที่ป้าย
เอามาส่ง
อ่าพี่พี่สะกดให้น้องฟัง
ถนน
อ่าถนนอะไรคะ ฮะ ไม่ใช่ตรงอะถูกละ
เดี๋ยว
สะกดติ
ถนนตรงมูล
ไม่ถูก ตรงอะไรนะคะ
ถนนตรงมูล
ไม่ไม่ใช่มูลเด็กๆสะกด
ถนนตรงมู
ฮะ
มู
หมูเก่งมากเลยตรงไม่พี่ก้อยเน
มือตัวเองหน่อยเยี่ยม
ย
กระสอค่ะ
เลย
อ่ะ
ครู
สะกดอ่ะสะกดพร้อมกัน หอ มออูหมู ไม่เอก
เอกหมู
ตรงตรงพูดมี
ตรง
มีรอตรง
ตรง
หมู อ่ะตรงนี้แหละพักดื่มน้ำ น้ำหนูอยู่ในกระเป๋าไง
ไหนขวดน้ำบุก
ขวดน้ำหนูอ่ะ อ้าว ไอ้ครูเห็นของใครอ่ะ
โอเค
ไอ้ครูเห็นหนูมีขวดน้ำแล้วหนูไม่ได้หยิบมาเหรอ
ก็ตกไปเอง
อะไรนะครับ
ตกแล้วตก
ขวดน้ำพี่ดีเอาขวดน้ำพี่ดีก็ได้
น้องวัวอยู่ในตะกร้าหน้ารถเข้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเติมได้ทุกเดี๋ยวตรงไอ้ลงเรือก็มีเอาขวดพี่หลีก็ได้ให้กินขวดพี่หลีไปก่อนก็ได้
อ่า ไหน
ใครไม่มีเอาของพี่หลี
อ่าเอ๊ะครูเห็น ทำไมของ อ่านี่กล้วย อ่ามา ขอบคุณครับลุงหลีก่อน
ไม่อยาก
แล้วขวดน้ำหนูไปไหนแล้วหนูไม่ได้หยิบมา
น้องว่าได้เอาขวดน้ำตัวเองเลย
<laughs> ขวดน้ำตัวเองอ่ะนั่งดื่มก่อน
ทุกเปิดให้ลูกก็ทุกมันแข็งทุกเปิดให้เขาเขาเปิด
ได้สิให้ฝึก ฝึกกล้ามเนื้อมือนะ
นี่คือลูกเสือต้องช่วยตัวเอง
ให้เสร็จได้
เออต้องช่วยเหลือตัวเอง ดื่มอย่าให้หนักอย่าให้เยอะเดี๋ยวจุก
อย่าเยอะนะลูกนะเดี๋ยวมันจะปวดฉี่
จิบจิบเอาลูก
เพราะว่าครึ่งทางแล้วเดี๋ยวเราก็ถึงแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
ก็ถึงแล้ว
จิบนะคะ
โหเราเดินมาไกลแล้วนะนะ
ถ้าเด็กๆดื่มมากเดี๋ยวเวลาเด็กๆเดินมันจะหนักท้องนะ แล้วมันจะจุกนะคะ
ใช่ครับใช่
คือครูฝากไว้
ลุงดีหนักกว่าเห็นลุงดีแบกกีตาร์ด้วย
ครูฝากไว้
ของ ของคนไหน
ฝากไว้เต็มรถเลย
คนไหนเบาๆก็ ไปเองก็ได้นะ
นี่อันนี้เบาๆ
อ้าวเบาๆของบัวก็เบาๆนะเนี่ย
ได้ได้ใครจะฝากไว้ก็ได้นะไม่เป็นไร
เออเบาๆพยายามพกเอง
ครู
แต่พยายามพยายามไม่
ตะกร้าหน้ารถ
เบาๆจะหมดแล้ว
พกเองอ่ะลูกนะ
ให้
อ่าหัวหน้าพร้อมยังหัวหน้าพร้อมยังถาม
จางห้อมแล้ว
อ้าวถามหัวหน้าถามหัวหน้าครูไม่เกี่ยว
ยังยังไม่พร้อม
ถามหัวหน้าเองหัวหน้าพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ อ่ะ
คือถ้าเอารถมาก็เด็กมันก็ไม่ยอมเดินไงแล้วก็เลยต้องยอมไปจักรยานอย่างนี้เลย
รักษาเท่าชีวิต อ่ะพูดอ้าวแล้วยังไม่จัดระเบียบแถวเลย
โอ้ เอ้ยอย่าเพิ่ง
อ๋อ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 
ไม่นายอย่าเพิ่งเดินอยู่ตรงนั้น
อ้าว
ไม่
ฟังฟังพี่ฟัง
ฟังหัวหน้าฟังหัวหน้าห้ามดื้อ
โอ้ยนายถอย
อ่ะภูมิภูมิต้องบอกให้เขาจัดแถวแล้วเดี๋ยวเขาจะขยายแถว
ถอยอยู่ตรงนั้น
ปี
เอง
ทั้งหมดเจ้าเท่าเฮ้
หน้านี่ ปีหน้านี่ภูมิเป็นหัวหน้าแล้วนะ
เอายืดยืดแขนออก
โตก็เพิ่ม
ยืดแขน
ให้ให้แขน เออ
ทั้งหมดเท้าตรง
ใช่เพราะว่าภูมิมอนุบาลสามแล้ว เป็นรุ่นพี่ฝึกให้เป็นผู้นำ
เฮ้ยเริ่มร้อนแล้ว
เอ้ยเขาเรียกนกแซงแซว นี่นี่นี่นกแซงแซวหางไม่เป็นแฉก
แซงแซวอาจำไว้แซงแซวทุกคน
อ่านกอะไรคะ
มีแตนด้วย
เอามีแต่
เฮ้ยไปเถอะไปถ้ามีแตนรีบไปเลย
มี มีแต่รีบไปเลยลูกไม่ต้องไปยันไม่ต้องไป
อย่าไปยุ่งกับมันเดี๋ยวมันตกใจมันลงมา
ไม่ต้องไปนับญาติกับมันไป
ไม่เห็นแตนนะ
อย่าไปนับญาติกับมัน
เออ
เวลาผ่านรังแตนอะไรอย่าไปทำเสียงดังเดี๋ยวมันโกรธ ทำท่าจะเงียบเงียบเฉยๆ
อ่าเด็กๆหยุดตรงนี้ อ่านับจากตรงนี้นะนี่ดูหัวหน้า อันนี้คือต้นตาลนะคะเราจะนับต้นตาลต้นนี้จนถึงต้นสุดท้ายดูซิมีกี่ต้นเอานับไปด้วยอ่ะ
หนึ่งสอง
นี่นับจากต้นนี้หนึ่งอ่ะหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เฮ้ยยังไปไม่ถึงหกเลย
แปด
ไปเลย
เฮ้ยอย่านับมั่วเลยนับทีละต้น เท่าไหร่ละคะอันนี้เท่าไหร่
หกหก
สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
มีแอบอยู่นู่นด้วยนะ
นี่สิบเอ็ดตรงนี้อย่ามั่วอย่ามั่ว
บัวบัวมั่วแล้วบัวมั่วแล้ว
สิบเอ็ดอยู่นี่
อ้าว
เอ็ด
อ่าสิบเอ็ดแล้วอ่า
สิบเจ็ด
สิบเอ็ดและสิบเจ็ดโหครูคนไหนสอนเนี่ย สิบเอ็ดแล้วอะไร
สองสิบสองแปด
สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองสิ
สิบสองสิบสาม
เอาในนี้มีหลายต้นนะเนี่ย มานับซิมีกี่ต้นในเนี้ย สิบสองแล้วอะไร
สิบสามสิบสี่ สิบห้า
อ่าสิบห้าแล้ว สิบห้าแล้ว สิบห้าแล้วอะไรคะ
เดินเดินทางหากระปุก เฮ้ยมาไปไหน
โอ้โหในนี้มีหลายต้นเอาแล้วสิบแปดแล้วอ่า
แปดแล้วเอา
อ่าสิบเก้า
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ อ้าวไป
ยี่สิบห้า
หัวหน้าหัวหน้าแถวรอ
ยี่สิบสี่เอง หัวหน้านับได้กี่ต้นแล้วหัวหน้าอ้าวอันนี้ยี่สิบสี่แล้วนี่ยี่สิบห้า
รอลูกแถวหน่อย
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหก
ถึงตรงนี้แล้ว สามสิบยี่สิบแปด
สามสิบ
เก้า
เอาข้างเดียว
ยี่สิบเจ็ด
ข้างเดียว
สาม
สามเอ็ดละ
สาม
สามสิบใช่ไหมอ้าวสามสิบนี่นี่อันนี้กี่ต้น
สามสิบสามเอ็ด
หัวหน้าแถวรอหลังแถวหน่อยสิ
สามสิบสอง
อ้าวเวลาแล้วนะไปก่อน
สามสิบสองต้นนะ
หัวหน้าไม่รอ
อ่าเด็กๆดูลักษณะต้นตาลไหมนะเดี๋ยวจะถามนะ เราถึงอะไรแล้วคะนี่เราถึงอะไรแล้ว
งานสุดชีวิต
ยังตรงนี้เขาเรียกอะไร ตรงนี้เขาเรียกคานเรือคานเรือ อู่ต่อเรือนะคะ
ไปเหมือนตอนนั้นอีกไหมพ่อชม
<laughs>
เดินตกปูตกนี่แหละ
ไม่ทันเพื่อนแล้ว อ่าเด็กๆให้เด็กๆนับเรือดูซิคะว่ามีเรือเรามีกี่ลำ
อุ้ย
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
อ่าฮะ
หกหนึ่งสองสามสี่นับมั่ว
เผื่อครูเขาออกเส้นนู้น <laughs> หรือเปล่า
ห้าเรือห้าเรือ
ห้าเรือเอเรือ ลักษณะรูปของเรือเรียกว่าอะไร เรือเขาเรียกเป็นอะไรคะ เออ เรือมีกี่ลำ บอกมีห้าเรือ
หกลำ
ใช่เหรอ
ท่านสันท่านสันดิน
อ๋อไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนาะ
มาถ่ายภาพนิ่ง
เจ็ดเจ็ดนู่นอันสุดท้าย
เดินเป็นแถวเรียบร้อยรอเพื่อนก่อนลูก
เอาหัวหน้าหัวหน้า หัวหน้าบอกตั้งแถวก่อน อ้าว เรียกรวมแถวก่อน ภูมิเรียกเรียกรวมแถว อ่าต้องบอกมาเร็วๆเรียกเพื่อน
มาเร็ว
เร็ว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 โมเร็ววิ่ง หนึ่งในนายแข็งแรงนะโมแข่งกับนายให้ได้นะ เออนายเป็นน้องหนูเขาแข็งแรงเห็นไหม อ่ะ อย่าแซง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  <laughs> บัวบัวผิดคิวแล้วบัว
บัว
อ่ะอ่ะ
เดินมาทำไม
เดินมาทำไม ก็ภูมิหยุดติอ่ะภูมิบอกอ่ะภูมิบอก
ทั้งหมดจ้าเข่าเฮ้ ทั้งหมดเท้าตรง
อ่ะให้พักให้พักหนึ่งนาที อ่าพักพักทำยังไง พักให้เอามือไขว้หลัง มองไปทางภูมินี่ภูมิเนี่ยหันไปทางไหนละภูมิ นี่หัวหน้า <laughs> หัวหน้ากองขี้หมานี่ไม่ใช่เรื่องเลยดูเพื่อนด้วย
ไม่ฟัง
ดูสมาชิกด้วยครับหันมาดีๆยืนตัวตรงให้มันเข้มแข็งหน่อย ยืนตัวตรงๆอ้าวยืนพักแล้วครับ ตอนนี้เขาพักแล้วครับ
อยู่ก็ยัง
ไม่ใช่ให้นั่งพักยืนพัก
โอ้ย
พร้อมยังหัวหน้าพร้อมยัง
อยากพร้อมตั้งนาน
อ่าพร้อมนานแล้วบอกสิครับ แถวตรงจัดแถว
ทั้งหมดจ้าเข่าเฮ้ ทั้งหมดเท้าตรง
อ่าไป เดินดูเพื่อนด้วยครับ
ดูจะเร็วสิเพื่อนตามไม่ทัน สั่ง
อ่ะเด็กๆลักษณะของรถกับเรือต่างกันตรงไหนคะ ก็เนี่ยหนูบอกว่าต่างกันที่ล้อเนี่ยรถมีล้อเรือก็มีล้อนี่ไง
ไม่ต่างกันตรงตัว
อันนี้ไว้เป็นอะไรคะ
ที่วางเรือ
อ๋อที่วางเรือนะคะ เรือเป็นเป็นว่าเป็นยานพาหนะ เป็นยานพาหนะที่ต้องอยู่ที่ไหนคะ แล้วรถลงน้ำได้ไหม ได้ติขับลงในน้ำก็ลงไปเลยจมไปเลยไง
เรือที่อยู่ในน้ำ
<laughs>
เออแล้วเรือขึ้นมาอยู่บนบกได้ไหมคะ แล้วมันไปได้ไหมอ่ะ โอ้เรากำลังจะถึง
หัวหน้า
หัวหน้าลูกน้องหายหมดแล้ว
รอรอลูก
ดูลูกน้องหน่อย หันมามองมามองมองลูกน้องหน่อย หนูหยุดก่อนสิเวลาหยุดอะคือหยุดให้ให้เพื่อนเข้ามาครบก่อนหันมาหัวหน้าหันกลับมาดูเพื่อนด้วย เออ อ่าเราจะถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วเราต้องสำรวมนะ
เฮ้ย
เราถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วต้องเดินสำรวมเรียบร้อย
พี่เอง
รวมเรียบร้อยเดินสำรวมเรียบร้อย
อ่า เพราะเราจะถึง
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะที่เผาศพ เดินสำรวมให้เรียบร้อย
อ่า เราจะมาเยี่ยมคุณตากันใช่ไหม
คุณตาประยุทธ์
เข้ามาในสถานที่
ประยุทธ์
ใช้มือไหนจับธงภูมิเออ อ่าเดินสำรวมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงให้คุณตาฟังดีไหม ดีค่ะ เหนื่อยไหมคะ
ยังไง
เหนื่อยโอ้ต้องบอกว่าไม่เหนื่อยสิ เหนื่อยก็ไม่เหนื่อย เมื่อยก็ไม่เมื่อย เดินเปินไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อย
เราไม่
เออหัวหน้าไม่รอเพื่อนเลย
ไม่เมื่อย เราเดินไปเรื่อยๆเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อยเดี๋ยวโหวตโหวต
หิวยังครับ
ใครจะทานตรงไหนเดี๋ยวโหวต
นี่คือหัวหน้านะครับหัวหน้าหมู่
อ่ะไปหาที่นั่ง
นายภูมิพุทธ
อ่าเดี๋ยวภูมิบอกภูมิบอกจัดแถวแล้วก็ให้สลายสลายแถวนะอ่ะภูมิ จัดแถวก่อนบอกให้จัดแถว เลิกแถวเลิกแถวให้ตบมือสามครั้ง เดี๋ยวทำให้ดูนะ
กระโดดตบ
อ่ะ เด็กๆอ่ะดูดูวิธีนะคะเด็กๆจัดแถว ขยายแถวออก หนึ่งช่วงแขน ขยายหนึ่งช่วงแขน จัดแถว
เฮ้
โหเสียงไปละ <laughs> เอาให้เข้มแข็งหน่อยจัดแถว
เฮ้
แถวตรง พัก พัก พักไม่ได้เดินมา <laughs> ให้พัก
พักตรงร่มเหรอ
พัก แถวตรง
พักลง
เลิกแถวตบมือสามครั้งหนึ่งสองสามเย้ ไม่มีเลยมีเสียงคู่คนเดียว
ดู
อ่ะไปนั่งตามอัธยาศัย
ดูหัวหน้ายังงงเลยหัวหน้า
อ่ะเดี๋ยวไปดูเท้าโมซิไปอะไรบาดเจ็บ <laughs> อ่ะเอากระเป๋าวางพักผ่อน เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมไปไอ้กระดาษก่อนพี่หลิ อ่ะหาที่วางกระเป๋ามา
ร้อนไหมตรงนั้นร้อนเกินไปไหม
ให้เขาวางของก่อนก็ได้ค่ะ อ่ะเด็กๆวางของก่อนนะ อ่ะมาดู เดี๋ยวแจกกระดาษก่อน อ้าวเหนื่อยต้องบอกไม่เหนื่อยสิ เออเดี๋ยวเด็กจะลืมค่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวนิดเดียว
นี่มันร้อนนะไปนั่งที่อื่น
เอาโมไปทำอะไรเอ๊ะทำอะไรภูมิอ่ะไปไปไปภูมิมาไป
หัวหน้าครับหัวหน้าต้องสำรวจ
เดี๋ยวไปแค่ไปสำรวจ
สำรวจพื้นที่ก่อน
อ่าสำรวจ
หัวหน้าหาลูกน้องหิวแล้วหัวหน้า
อ่ามาตอบคำถามครูก่อนมา อ่าเรียกหัวเน่ามาที่หัวเน่า
หัวหน้าหัวหน้า